สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมายด์จะพาน้องมาเรียนในหน่วย ปลอดภัยในยานพาหนะ หรือคมนาคมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาเรียนกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเพลงการคมนาคมกันเลยค่ะ
การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่อง เร็วไวในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวดเร็วทันใจและปลอดภัย ทุกเส้นทางคือการคมนาคม การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่อง เร็วไวในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวดเร็วทันใจและปลอดภัย ทุกเส้นทางคือการคมนาคม